ตอนนี้เราจะรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ เรียนเชิญคุณพรอุมาค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับในเช้าวันนี้นะคะที่เราได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกัน การนมัสการพระเจ้านะคะ การที่เรามาในพระนิเวศของพระเจ้านะคะ เราก็ จะได้รับพระคุณและพระพรจากพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ ตอนนี้ ในเช้าวันนี้ก็อยากจะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านะคะ ในหัวข้อของการที่เราทุกคนนะคะ พร้อมที่จะรับพระพรแล้วหรือยังนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเตยก็อยากจะแนะนำตัวเองนะคะ ว่าตอนนี้เตยก็ยังเรียนอยู่นะคะ ที่โรงเรียนคริสตศาสนศาสตร์แบปติสต์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ชั้นปีที่สองนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ ที่คริสตจักรบางนาแบปติสต์นะคะ ได้ให้โอกาสในการที่จะได้ แบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าให้กับพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้นะคะ ในเช้าวันนี้ก็อยากจะ ให้พี่น้องทุกคนนะคะ ได้ดูในพระธรรมมาระโกบทที่แปด ข้อที่ยี่สิบสอง ถึงข้อที่ยี่สิบห้า ด้วยกันนะคะ พระธรรมมาระโกบทที่แปด ข้อที่ยี่สิบสอง ถึงข้อที่ยี่สิบห้า นะคะ เมื่อเจอแล้วเราจะอ่านสลับกันนะคะ โดยผู้นำจะอ่านข้อ ที่ยี่สิบสองนะคะ แล้วก็ที่ประชุมนะคะ ที่จะอ่านข้อถัดไปสลับกันจนถึงข้อที่ยี่สิบห้านะคะ พระองค์กับสาวกจึงไปยังเมืองเบธไซดา เขาพาคนตาบอดคนหนึ่งมาหาพระองค์ ทูลอ้อนวอนขอพระองค์ให้โปรดถูกต้องคนนั้น
พระองค์จึงทรงจูงมือคนตาบอดออกไปนอกหมู่บ้าน เมื่อทรงบ้วนน้ำลายที่ตาของคนนั้น และวางพระหัตถ์บนเขาแล้ว พระองค์ตรัสถามว่า ท่านเห็นอะไรบ้างหรือ
คนนั้นเงยหน้าดูแล้วทูลว่า ข้าพระองค์แลเห็นเหมือนคนเหมือนต้นไม้เดินไปเดินมา
พระองค์จึงวางพระหัตถ์บนตาเขาอีก แล้วเขาก็เพ่งดู และตาก็หายเป็นปกติ และเห็นสิ่งทั้งหลาย
ขอบคุณค่ะ ก็ในพระวจนะคำตอนนี้นะคะ เป็นการรักษาชายตาบอดนะคะ ที่เมืองเบธไซดา ก่อนอื่นก็อยากจะกล่าวถึงพระธรรมมาระโกนะคะ ว่าพระธรรมมาระโกเป็นพระธรรมที่มาระโกนั้นได้บันทึกแล้วก็รวบรวมขึ้นเพื่อดึงดูดชาวโรมันให้เห็นถึงการอัศจรรย์ที่พระเยซูทรงกระทำนะคะ ในข้อที่ ยี่สิบสอง นะคะ เรื่องราวตอนนี้เป็นเรื่องที่พระเยซูทรงรักษาคนตาบอดที่เมืองเบธไซดา ในขณะนั้นก็มีคนมากมายติดตามพระเยซูไป เพื่อหวังที่จะได้รับพระพร และเขาก็ได้รับ เราจะมาดูในพระวจนะคำตอนนี้ว่าเขาทำอย่างไรถึงจะได้รับพระพรนั่นเองนะคะ ก็ในประการที่หนึ่งนะคะ ที่อยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ ในการที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้า ก็คือเราต้องมีความเชื่อนะคะ เราจะเห็นว่าในเหตุการณ์ตอนนี้นะคะ ในเหตุการณ์การรักษาโรค ก็ เมืองเบธไซดานะคะ เป็นเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของทะเลสาบกาลิลี พระเยซูแล้วก็สาวกได้มาที่เมืองนี้ แล้วก็มีคนตาบอดนะคะ ได้มาหาพระองค์ เราไม่ทราบว่าคนตาบอดคนนี้นะคะ มาจากที่ไหน เพราะว่าในเหตุการณ์ตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านนี้ แล้วก็เราก็ไม่ทราบว่าเขานั้นตาบอดมานานแค่ไหนแล้ว แต่ว่าเราจะให้เห็นถึง ชายคนที่พาชายตาบอดคนนี้มา เราเห็นว่า คนที่เขาได้ยินถึงกิตติศัพท์ของพระองค์ในการรักษาโรค ในการที่พระเยซูทรงมีสิทธิอำนาจ เขาก็ได้ พาชายตาบอดคนนี้มา ก็ทำให้เราได้เห็นถึงความเชื่อของชายคนนี้นะคะ ที่ ได้มีต่อพระเยซู แล้วก็เมื่อเขาเชื่อ แล้วก็เขาก็ได้นำพาคนอื่นๆมาถึงความเชื่อ ในพระเยซูด้วย แล้วก็นำความรอด แล้วก็นำพระพรแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วย คนที่มีความเชื่อในตรงนี้เขาเชื่อว่า เมื่อพระเยซูนั้นแตะต้องรักษาใครแล้ว คนนั้นก็จะได้รับพระพรในการรักษาของพระเยซู เราก็เห็นว่าเขามีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาในพระเยซูนั่นเองนะคะ ก็อยากจะ ให้เรานะคะพี่น้องทุกคนในเช้าวันนี้ได้ ระลึกถึงใน วันแรกนะคะที่เราได้รู้จักกับพระเยซู ที่เราได้มาเชื่อในพระเยซู ที่เราได้มาเป็นคริสเตียน เพราะว่าเราก็มีความเชื่อ ในพระเจ้ามีความเชื่อในพระเยซูนั่นเองนะคะ ให้เราได้สำรวจแล้วว่าในวันนี้เรานั้นได้มีความเชื่อ มากๆในเหมือนวันแรกที่เราได้รู้จักกับพระเจ้าหรือเปล่า ขอให้ความเชื่อของเรานั้นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นตามจำนวนวันเวลาที่เราได้รู้จักกับพระเจ้านะคะ เราที่เป็นคริสเตียนเราก็ได้ ได้เห็นถึงในพระวจนะของพระเจ้าว่าความเชื่อนั้นคืออะไรนะคะ ก็ขอพี่น้องนะคะที่จะเปิดใน ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งนะคะเราจะมาดูว่าความเชื่อในตรงนี้นะคะที่เรานั้น ได้รู้จักนั้นเป็นความเชื่อแบบไหน เราจะอ่านพร้อมกันนะคะฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ดนะคะ บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งค่ะขออภัยค่ะ เมื่อเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะ ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง เมนนะคะ ให้เราได้มีความเชื่อในพระเจ้าแบบนี้นะคะเพราะว่าเราไม่ เรามาเป็นคริสเตียนเรารู้ว่า หลายคนก็สงสัยว่าคนที่เป็นคริสเตียนเชื่อพระเยซูเชื่อพระเจ้าพระเจ้าเป็นใครพระเจ้ามีตัวตนไหม หลายครั้งเราก็ตอบไปว่าพระเจ้านั้นก็มีอยู่จริงถึงแม้ว่าเรานั้นจะมองไม่เห็นพระองค์ใช่ไหมคะนี่ก็คือความเชื่อที่คริสเตียนทุกคนมีคือเชื่อในสิ่งที่เราหวังเชื่อในสิ่งที่เราไม่เห็น ก็คือเราเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าได้บอกในพระคำของพระองค์นั่นเองนะคะ เพราะว่าความเชื่อนะคะก็เป็นตัวกำหนดการกระทำของเราเพราะว่าเราเชื่ออย่างไรเราก็จะแสดงออกมาเป็นการกระทำตามสิ่งที่เราเชื่อนั่นเอง ยกตัวอย่างในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะตัวอย่างเช่นนะคะในเวลาที่เราไม่สบายเรามีไข้ใช่ไหมคะเราก็เชื่อว่าเมื่อเรากินยาเราก็จะหาย ยาพารานะคะก็มีคุณสมบัติในการที่จะช่วยในการลดไข้นะคะเรารู้ว่าทุกครั้งที่เรากินยาเนี่ยเราก็จะมีอ่ามีอาการที่จะหายดีขึ้นมีอาการที่จะเป็นปกติ แล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งในการที่เรา ไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะเราก็เชื่อว่าเราจะได้มีความรู้มากขึ้นเราถึงจะเราถึงไปเรียนนะคะ ในการดำเนินชีวิตของเราที่เรามาเป็นคริสเตียนบ่อยครั้งนะคะที่เราจะได้ยินคำพูดที่ว่าให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด ในพระคัมภีร์หลายๆตอนก็ได้มีประโยคนี้อยู่ในนั้นนะคะ เรา ในประโยคนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าในชีวิตของเราเองก็เหมือนกันว่าเราเชื่ออย่างไรเราก็จะได้ เป็นไปตามความเชื่อของเรานั่นเองนะคะ ในพระวจนะคำของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่แปดข้อที่สิบสามนะคะขอพี่น้องที่จะดูด้วยกันนะคะในมัทธิวบทที่แปดข้อที่สิบสามนะคะ เมื่อเจอแล้วเราจะอ่านด้วยกันนะคะ แล้วพระเยซูจึงตรัสกับนายร้อยว่าจงกลับบ้านเถิด ท่านมีศรัทธาแล้วจงได้ผลตามศรัทธานั้น ในทันใดนั้นเอง บ่าวของเขาก็หายเป็นปกติ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะในการรักษาโรคในการทำการอัศจรรย์ของพระเยซูนะคะ ในเรื่องราวตอนนี้เป็นเรื่องของการรักษาบ่าวของนายร้อย เราจะได้เห็นว่าในเหตุการณ์ตอนนี้นะคะนายร้อยก็มาขอให้รักษาบ่าวของเขาที่เป็นง่อย เมื่อพระเยซูก็ได้พูดกับเขาว่า พระเยซูจะไปบ้านของเขา แล้วก็จะไปรักษาบ่าวของเขา แต่นายร้อยคนนี้ก็ได้ทำสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เขาสำแดงว่าเขาเชื่อ แล้วก็ศรัทธาในตัวพระเยซูมากก็คือเขาบอกว่า พระองค์ไม่ต้องไปถึงที่บ้านหรอก แค่พระเยซูอยู่ที่นี่แล้วก็พูดแค่สั่งการเท่านั้น บ่าวของเขาก็จะหายแล้ว เราจะเห็นว่านายร้อยคนนี้มีความเชื่อมากขนาดนั้นทีเดียว เพราะว่าเขาเป็นทหาร เขารู้ดีว่าคนที่มีอำนาจเมื่อสั่งให้ทำสิ่งใดแล้วก็จะสิ่งนั้นก็จะสำเร็จได้นะคะ เราก็เห็นว่านายร้อยคนนี้ก็เชื่อว่าพระเยซูนั้นมีสิทธิอำนาจมากถึงขนาดนั้นเลยจริงๆ เพราะว่าเขาเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ สามารถทำการนี้ได้ เขาถึงเชื่อวางใจ ให้พระเยซูแค่พูดเฉยๆ บ่าวของเขาก็จะหาย นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ ความเชื่อนะคะส่งผลต่อความ สำเร็จในการที่จะคนคนใดคนหนึ่งจะได้รับพระพรด้วย และใน ครั้งนี้พระเยซูก็ได้ชมเชยความเชื่อของเขาว่า ความเชื่อของเขานั้น มีมาก มากกว่าคนอิสราเอลอีกนะคะ ในข้อที่สิบสามนะคะ พระเยซูก็ได้ให้ สิ่งที่เขาขอนั้นเป็นไปตามศรัทธาของเขา ก็คือความเชื่อของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็ในมัทธิวบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสี่นะคะ ก็ ในตอนนี้ดิฉันจะอ่านให้ฟังนะคะ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าจงถอยออกไปเถิด ด้วยว่าเด็กหญิงคนนี้ไม่ตายเป็นแต่นอนหลับอยู่ เขาก็พากันหัวเราะเยาะพระองค์ ในเหตุการณ์ตอนนี้นะคะ เป็นการที่พระเยซูนะคะก็ได้รักษา เด็กหญิงคนที่ ได้ป่วยแล้วก็เขาได้ล้มตายไปแต่ว่าพระเยซูก็ได้รักษาให้หาย เขาเชื่อว่าเขาจะได้รับการรักษาจากพระเยซูเพราะว่าพระองค์มีฤทธิ์อำนาจที่จะกระทำทุกสิ่งได้นะคะเขาเชื่อพระเยซูแล้วก็พระเยซูก็ได้บอกว่าให้ เป็นไปตามนั้นนะคะ ในมัทธิวบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบแปดนะคะในพระธรรมอีกตอนหนึ่งที่อยากจะยกให้เห็นถึงความเชื่อนะคะ ก็ในพระธรรมตอนนี้นะคะเป็นตอนที่หญิงคานาอันมาขอให้ รักษาลูกสาวของเธอ พระเยซูได้บอกกับเธอในข้อที่ยี่สิบแปดนะคะว่า หญิงเอ๋ยความเชื่อของเจ้าก็มากให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด ในการรักษาทุกๆครั้งเราได้เห็นถึงสิ่งที่พระเยซูได้ ตอบสนองต่อความเชื่อของเขาก็คือพระเยซูได้ให้เป็นไปตามความเชื่อของเขาเราจะเห็นได้ว่าความเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะเราจะรับพระพรจากพระเจ้าหลายๆครั้งพระเจ้านั้นต้องการที่จะให้พระพรกับต้องการที่จะให้พระพรกับชีวิตของเรา หลายๆครั้งเราก็ ให้เราที่สำรวจตัวเราเองว่าเรามีความเชื่อความไว้วางใจว่าพระเยซูจะให้พระพรกับเราได้หรือไม่นะคะ จากพระคำทุกๆตอนนะคะที่ได้ยกมานะคะก็เราจะได้เห็นว่าความเชื่อเป็นเงื่อนไขสำคัญที่เราจะได้รับพระพรจากพระเจ้า ให้เราที่จะได้นึกย้อนดูว่า เงื่อนไขที่พระเจ้านั้นได้ต้องการจากเรา ก็คือแค่ความเชื่อของเราที่เราจะมีเท่านั้นเอง ให้เราได้ นึกย้อนถึงทุกๆครั้งที่เราได้รับพระพรจากพระเจ้าว่า ทุกครั้งที่พระเจ้าให้พระพรกับเราให้เราได้นับย้อนดูว่า เราไม่ได้ทำสิ่งไหนให้พระเจ้าพอพระทัยเลยบางครั้งพระเจ้าก็ให้พระพรกับเราเพราะว่าความเชื่อที่เรามีนั่นเอง ดังนั้นเราเมื่อเราได้เห็นว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้านะคะ ใน วันนี้ถ้าเรายัง มีความเชื่อที่ยังไม่มากพอก็ขอพระเจ้านะคะที่จะเติมเต็มความเชื่อของเราในทุกๆวันในทุกๆสถานการณ์ในชีวิตของเราที่เราจะมีความเชื่อเพิ่มเติมมากขึ้นและพระเจ้าก็ยังได้บอกว่าเมื่อเรายังขาดความเชื่ออยู่นั้นเราก็สามารถขอจากพระเจ้าได้ ก็อยากจะให้พี่น้องดูในพระธรรมมาระโกบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสี่นะคะ ใน ตอนที่ เก้าข้อที่ยี่สิบสี่นะคะ เมื่อเจอแล้วเราจะอ่านพร้อมกันนะคะ พระธรรมมาระโกบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบสี่นะคะ ในทันใดนั้น บิดาของเด็กก็ร้องทูลว่า ข้าพเจ้าเชื่อที่ข้าพเจ้ายังขาดความเชื่อนั้น ขอโปรดช่วยให้เชื่อเถิด จากพระธรรมตอนนี้เราเป็นสิ่งที่พระเจ้าก็ได้ตรัสกับเราทุกคนในวันนี้ด้วยว่า ถ้าความเชื่อของเราที่เรายังขาดอยู่นั้น เราสามารถที่จะขอให้พระเจ้านั้นเพิ่มเติมความเชื่อให้กับเราได้นะคะ เพราะว่าพระเจ้าทรงมีพระคุณและความรักต่อเราทุกคนเสมอ แม้กระทั่งความเชื่อที่เรายังมีไม่มากพอ พระองค์ก็ทรงสัญญาว่าเราสามารถทูลขอจากพระเจ้าได้นะคะ ในข้อที่ยี่สิบสองนะคะ ในพระธรรมในตอนแรกที่เราได้อ่านไปเป็นที่เป็นการรักษาชายตาบอดที่เมืองเบธไซดานะคะ เขาก็ในการรักษาครั้งนี้พระเยซูก็ได้กระทำสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้เห็นว่าความเชื่อเป็นเงื่อนไขสำคัญอย่างไร ในสิ่งที่เราจะทุกครั้งที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้าในประการที่สองนะคะ ที่อยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ก็คือเราต้องมีความพร้อมที่จะรับพระพร มีความพร้อมก็คือการที่เราเตรียมตัวของเราเองนะคะ หลายๆครั้งที่ได้บอกไปในประการแรกก็คือความเชื่อก็เป็นการเตรียมตัวของเราเองอย่างหนึ่ง ในประการที่สองเราจะเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ก็ให้เราได้มาดูในพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ในข้อที่ยี่สิบสามที่ได้อ่านไปนะคะ ว่าในการรักษาของพระองค์นะคะ พระองค์ในการรักษาชายตาบอดคนนี้พระองค์ได้จูงมือของเขาแล้วก็บ้วนน้ำลายลงในตาของเขา นี่เป็นการการรักษาที่พระเยซูได้กระทำกับเขา แล้วก็พระเยซูก็ได้ถามเขาว่าเจ้าเห็นสิ่งใดบ้างหรือ คำถามนี้ที่พระเยซูได้ถามไปว่าเจ้าเห็นสิ่งใดบ้างหรือ ที่พระเยซูถามเช่นนี้นะคะ เพราะว่าพระเยซูนั้นต้องการที่จะรู้ว่าในตอนนี้เขาเชื่อมั่นในพระเจ้าหรือยังว่าพระองค์นั้นจะทรงรักษาเขาให้หายจริงๆ ที่พระเยซูถามเช่นนี้เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าพระองค์ไม่มั่นใจในฤทธิอำนาจในสิทธิอำนาจของพระองค์ ไม่ใช่ว่าสิทธิอำนาจของพระองค์นั้นได้ลดลงไป แต่ว่าพระเยซูได้ให้เขานั้นได้ช่วยเหลือตัวเองที่จะเขาจะมีความเชื่อในพระเจ้าก่อน ก่อนที่พระเยซูจะทรงรักษาเขาให้หาย เพราะว่าจากที่เราได้ อ่านพระวจนะคำของพระเจ้ามาในหลายๆตอนเราจะเห็นว่าไม่เคยมีเหตุการณ์ไหนเลยที่การรักษาโรคของพระองค์นั้นผิดพลาด การรักษาโรคของพระองค์นั้นไม่สำเร็จ เพราะว่าทุกๆครั้งที่พระเยซูรักษาทุกคนก็ได้รับการรักษา แล้วก็ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า ในข้อที่ยี่สิบสี่ที่และข้อที่ยี่สิบห้านะคะ ชายคนนี้ก็ได้ตอบพระองค์ว่า ข้าพระองค์นั้นได้แลเห็นคนเหมือนต้นไม้เดินไปเดินมา ในตอนนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขายังมองเห็นไม่ชัดมากนัก เป็นภาพที่ลางๆ แล้วพระเยซูก็วางพระหัตถ์ลงบนตาของเขาอีกเป็นครั้งที่สอง เพื่อจะรักษาเขาให้หายเป็นปกติ ในเหตุการณ์ตอนนี้พี่น้องจะเห็นว่าพระเยซูนั้นได้กระทำการรักษาถึงสองขั้นตอน ทำไม เราสงสัยไหมคะว่าทำไมพระเยซูถึงถึงต้องรักษาซ้ำจึงจะหายขาด ในการรักษาโรคทุกครั้งที่ได้อ่านมาทุกๆครั้ง ก็เห็นว่าแค่ความเชื่อ แค่พระองค์ตรัส แค่พระองค์พูด ไม่ต้องแต่ต้องรักษาด้วยซ้ำ คนป่วยก็หายได้แล้ว แต่ทำไมครั้งนี้ถึง ต้องทำถึงสองขั้นตอน คำตอบก็อยู่ที่ตัวของคนป่วยนั่นเอง พระเยซูมีสิทธิอำนาจเท่าเดิม สิทธิอำนาจหรือฤทธิอำนาจของพระองค์ไม่ได้น้อยลงไป ไม่ได้ผิดพลาด ไม่เคยที่จะขาดตกบกพร่องแต่อย่างใด แต่คำตอบก็อยู่ที่ตัวเขานั่นเองที่เขายังนั้นยังไม่มีความพร้อมที่จะรับพระพรในการรักษาโรคของพระองค์นั่นเอง ในกรณีนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าชายตาบอดคนนี้ เขาได้ตาบอดมาเป็นเวลานาน แล้วเขาอาจจะหมดหวังใช่ไหมคะพี่น้อง บางครั้งที่เราต้องเผชิญกับความทุกข์ บางครั้งที่เราต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย เราก็อาจจะคิดไปได้ว่าจะมีใครที่จะช่วยเราได้ เราจะมีความหวังอยู่อีกหรือเปล่าว่า วันเนี้ย ที่พระเยซูได้รักษาจะรักษาเขาจริงๆ เขาจะได้หายจากอาการที่เขาตาบอดอยู่มาเป็นเวลานานนั้น เขาจะหายจริงๆหรือเปล่า เขาอาจจะมีความสงสัย เขาอาจจะมีความคิดว่า ใครจะช่วยเขาได้ เขาอาจจะยังไม่มีความพร้อมในตรงนี้ อาจจะมีความสงสัยอยู่บ้าง หลายๆครั้งในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่เราจะ ยกตัวอย่างที่เราจะเข้าใจสถานภาพของชายคนนี้ได้ อยากให้เราได้คิดถึงเวลาที่เรานะคะได้อยู่ใน ห้องที่มืดๆเป็นเวลานานๆ แล้วเราต้องลืมตาเพื่อจะรับแสงนะคะเราจะเห็นว่ารับความสว่างนั้นเราอาจจะ เปิดตาของเราออกมาเราอาจจะรับแสงนั้นทั้ง ทั้งหมดไม่ได้ในทันทีทันใดเราต้องค่อยๆปรับสภาพดวงตาของเราเพื่อที่จะมองเห็นแล้วก็รับแสงความความสว่างนั้นได้ ชายคนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาอยู่ในความมืดมิดนี้มานาน เขาอาจจะต้องใช้เวลาที่จะต้อง ปรับสภาพดวงตาของเขาและสิ่งหนึ่งที่เขาต้องปรับก็คือจิตใจของเขานั่นเองที่เขาจะพร้อมที่จะ มองเห็นแสงสว่างมองเห็นสิ่งต่างๆแล้วก็จิตใจของเขาที่จะเชื่อมั่นว่าเมื่อพระเยซูรักษาเขาแล้วเขาจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป เขาจะได้มองเห็นเขาจะมีความสุขแล้วก็พระเจ้าจะให้พระพรกับชีวิตของเขา เราก็อยากจะถามพี่น้องในเช้าวันนี้ว่าวันนี้นะคะเรามีความพร้อมที่จะรับพระพรจากพระเจ้าเต็มที่หรือยังนะคะ ในประการแรกที่เราได้ รู้นะคะก็คือความเชื่อ และเมื่อเรายังขาดอยู่ก็ขอพระเจ้าที่จะเพิ่มเติมให้ แล้วให้เราที่จะใคร่ครวญแล้วก็สำรวจชีวิตของเราว่าในชีวิตของเราตอนนี้มีอุปสรรคหรือว่ามีสิ่งใดเป็นสิ่งที่ขัดขวางให้เราที่จะขาดพระพรจากพระเจ้าหรือไม่ อย่างในตัวอย่างของชายคนนี้คือความสงสัยความไม่มั่นใจความไม่แน่ใจ และสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกคนเช่นเดียวกันเชื่อว่า ในหลายๆครั้งชีวิตของเราที่เราเจอปัญหา เราอดสงสัยไม่ได้ว่า พระเจ้าจะช่วยเราได้หรือไม่เราอดสงสัยไม่ได้ว่าปัญหาที่เราเผชิญอยู่นั้นเราจะผ่านพ้นไปได้หรือไม่ก็อยากให้เรานั้นได้วางสิ่งเหล่านี้ไว้กับพระเจ้าแล้วก็เชื่อวางใจในสิทธิอำนาจของพระองค์ว่าพระองค์นั้นจะมอบพระพรพระคุณและความรักของพระเจ้าให้กับชีวิตของเราเสมอ และในประการที่สองที่ได้บอกว่า เราต้องเตรียมตัวที่จะรับพระพรนั้นก็อยากจะ หนุนใจว่าเราจะเตรียมตัวของเราอย่างไรเพราะว่าบางคนก็มีคำถามว่าเตรียมตัวเตรียมพร้อมนั้นเราจะทำอย่างไร เรา สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ สิ่งหนึ่งก็อยากจะหนุนใจในตอนนี้ว่า พระคำของพระเจ้านะคะเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดในการที่เราจะเตรียมตัวในการที่เราจะรับพระพรจากพระเจ้า เราต้องหล่อหลอมชีวิตของเราให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ เราจะหล่อหลอมชีวิตของเราได้โดยที่เรา มีพระคำของพระเจ้าอยู่ในจิตใจของเราเสมอ แล้วก็ใคร่ครวญพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างเสมอ เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้านั้นก็มีความสำคัญในการดำเนินชีวิตในการเป็นคริสเตียนของเรา เราจะ ใกล้ชิดพระเจ้าก็ผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้า เราจะเห็นถึงพระลักษณะของพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีความรัก มีความเมตตา มีความยุติธรรม ก็ผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้า ให้เราได้ใกล้ชิดติดสนิทกับพระคำของพระเจ้าตลอดเวลา จน ที่เราจะสามารถ เชื่อฟังแล้วก็ให้พระคำของพระเจ้ามีส่วนในทุกส่วนในชีวิตของเรา ดิฉันก็อยากจะเป็นพยานสำหรับตัวของดิฉันเองนะคะ ว่าชีวิตของตัวดิฉันเองก็ได้ดำเนินมาโดยความเชื่อที่มีในพระเจ้าจริงๆ เพราะว่า ดิฉันเองก็เป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็ก แต่ว่าก็ได้เสียคุณพ่อไปตั้งแต่อายุห้าขวบ แล้วก็ตอนอายุสิบขวบก็ได้เสียคุณแม่ไป แล้วก็อยู่กับตากับยาย แต่ว่า ในชีวิตหลายๆครั้งที่ต้องเผชิญกับปัญหา แล้วก็คิดว่าเตยจะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างไร เพราะว่า เตยอาจจะสงสัยว่า แล้วพระพรจากพระเจ้าที่พระเจ้าสัญญาว่าจะให้กับครอบครัวที่เชื่อมั่นในพระเจ้าเนี่ยจะมาจากไหน แล้วทุกๆครั้งที่ต้องเผชิญกับ การสูญเสียหรือว่าความไม่แน่ใจ สิ่งหนึ่งที่เตยมีก็คือเตยเชื่อฟังแล้วก็ยอมที่จะให้พระเจ้านั้นได้มีส่วน เพราะว่า เตยเชื่อว่า พระเจ้าเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลง ถึงแม้ถึงแม้ว่าในหลายๆครั้งตัวเตยเองก็ เกิดความสงสัยในพระเจ้าแล้วก็มีความคำถามมากมายว่า พระเจ้าที่เตยเชื่ออยู่เนี่ยมีจริงๆหรือเปล่า แล้วเตยจะวางใจอะไรได้ ถ้าเตยไม่วางใจในพระเจ้า ทุกๆครั้งก็พระวจนะคำของพระเจ้าก็ช่วยเหลือจริงๆ ในเวลาที่เราไม่แน่ใจในเวลาที่เราไม่มั่นใจก็หนุนใจพี่น้องด้วยนะคะ ที่จะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความวางใจว่าพระเจ้าไม่เคยที่จะลืมหรือว่าทอดทิ้ง หรือว่าจะ ไม่กระทำตามความเชื่อของเรา ก็สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้เรานะคะได้ย้ำเตือนทั้งสองสิ่งนี้ในชีวิตของเราประการแรกคืออะไรนะคะพี่น้อง ให้เราได้ อ่าประการแรกก็คือความเชื่อและประการที่สองล่ะคะ ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ ก็ พระคำของพระเจ้าก็จะช่วยเหลือเรานะคะแล้วก็ในเช้าวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่ เราทุกๆคนนะคะจะ ได้กระทำสองสิ่งนี้เสมอในชีวิตของเรา ที่เราจะให้ทั้งความเชื่อแล้วก็การที่เรานั้นจะเตรียมตัวในการที่เราจะดำเนินชีวิตในพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญที่ เราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าแล้วก็ขอพระเจ้าที่จะช่วยเหลือนะคะในสิ่งที่เรานั้นยังขาดความเชื่ออยู่ช่วยเหลือในการที่เราจะมีจิตใจที่หิวกระหายพระวจนะคำของพระเจ้าในทุกๆวัน ก็สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้พี่น้องนะคะได้ร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่พระองค์นั้นได้ทรงสัญญากับเราว่าเมื่อเรานั้นเชื่อและวางใจในพระองค์พระองค์ก็ทรงสามารถที่จะกระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามความเชื่อของเรา ขอพระองค์ที่จะทรงให้ชีวิตของเราทุกๆคนในวันนี้ที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่สายตานั้นมองเห็นแต่ว่าขอพระเจ้าที่จะทรงสำแดงให้เราได้เห็นว่าพระเจ้านั้นไม่เคยเปลี่ยนไปในทุกๆวันในชีวิตของเราที่เราจะดำเนินชีวิตของเราในการที่จะติดสนิทกับพระคำของพระองค์ในการที่เราจะเชื่อวางใจว่าพระเจ้านั้นจะทรงสามารถให้เรานั้นได้รับพระพรจากพระเจ้าโดยผ่านความเชื่อของเราได้ก็ขอพระองค์ที่จะทรงโปรดพระพรสำหรับพี่น้องของข้าพระองค์ทุกๆคนในเช้าวันนี้ที่จะได้ใคร่ครวญถึงชีวิตของเราให้เราได้มีความเชื่อเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นและความเชื่อนี้จะเป็นพระพรไปสู่การที่เราจะนำพระพรนี้ไปสู่คนอื่นๆเหมือนที่ชายคน ชายที่พาคนตาบอดคนนี้มาหาพระองค์ก็ขอพระองค์ที่จะทรงโปรดพระพรในเช้าวันนี้ที่เรานั้นจะกลับไป ได้ใคร่ครวญแล้วก็ได้ดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ต่อไปแล้วขออธิษฐานมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน
คุณพ่อช่วยฝากเอาลงไปทางด้านหลังเพราะว่า